สงครามเกิดเพราะตระกูลชินวัตรจริงเหรอ ไปดูคลิปนี้กันค่ะ
เห็นรอยยิ้มของน้องๆลูกหลานแล้ววันนี้รู้สึก คลายเครียดไปไหมคะ
การเป็นผู้ให้มันสบายใจดี
ค่ะ
อร่อยไหม โอ้ทางนี้ครับท่านครับทางนี้แล้วครับทางนี้ครับยัง เด็กได้ตังยัง เด็กได้ตัง
เดินมาเลยเดินมาเลยลูก
ยังเลยครับ ไปต่อนู่นเลย
เห็นแล้วเนาะ ฝากไปถึงคนที่มันชอบโยงแล้วก็ชอบด่าตระกูลชินแบบ ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยอะไรอะไรก็โยงไปหาเขาอะค่ะ ตั้งแต่คุณทักษิณเหยียบประเทศไทยเนี่ยค่ะ ควักเงินตัวเองเนี่ยเงินส่วนตัวเนี่ยไปกี่สิบล้านละ เกิดเหตุที่ไหน เขาไปช่วยผู้ประสบภัยทันทีด้วยเงินส่วนตัวของตัวเองนะคะ ควักเงินซื้อโดรน ให้กับกองทัพโดยที่ไม่เปิดรับบริจาคเลยแม้แต่บาทเดียว เงินตัวเองทั้งนั้นย้ำนะว่าเงินส่วนตัว และอินฟูหรือบางท่านเนี่ยค่ะ ที่เมื่อวานทำคลิปออกมาว่าอยากจะให้มีระเบิดไปลงบ้านเขาเนี่ย อคติเนาะตัวคุณเองอะ ทำอะไรได้เท่าเขาหรือยัง ตัวคุณมีประโยชน์ทำเพื่อสังคมได้เท่าตระกูลชินหรือยัง ก็เปล่า ใช้แค่ความเกลียดชังล้วนๆเลย บางทีก็อยากจะปล่อยให้คนประเภทเนี้ยค่ะมันอยู่กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่แม่งอยู่กับคนไทยมา 8-9 ปีเนาะ แล้วก็ไอ้ยาบ้าที่แม่งเนี่ย เต็มประเทศเต็มบ้านเมืองเต็มครัวเรือนไปหมดเลย ให้มันอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ให้มันโดนหลอกจนร้องไห้ตาบวมแล้วแม่งก็ตุยกันไปเนี่ย รัฐบาลบริหารประเทศได้2 ปี ผลงานเพียบนักข่าวไม่นำเสนอ กวาดล้างคอลเซ็นเตอร์แล้ว1เปิดสงครามกับยาเสพติด รถไฟฟ้าเหลือ20 บาทค่าไฟลดเหลือแค่ 3 บาทจุด96 สตางค์มั้งถ้าอันจำไม่ผิด แต่กลับบอกไม่มีผลงาน ใจแคบ อคติ แต่ตัวเองทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากกลด่าอย่างเดียว แค่นั้น แต่คนที่เขาลงมือทำอ่ะกลับบอกเขาไม่ทำไม่มีผลงานอะไรเลย ทุเรศเนาะ